เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมานะครับผมเชื่อว่าแฟนกีฬาหลายคนตื่นขึ้นมาพบเจอกับข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ช็อกวงการฟุตบอลโลกก็ว่าได้ครับเมื่อ 12 สโมสรชั้นนำจากยุโรปประกอบไปด้วย เอซี มิลาน อินเตอร์ มิลาน ยูเวนตุส อาร์เซนอล เชลซี ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ ซิตี้ ท็อตแนม ฮอตสเปอร์ เรอัล มาดริด แอตเลติโก มาดริด และบาร์เซโลนาร่วมกันประกาศลีกที่เรียกว่ายูโรเปียนซูเปอร์ลีกข่าวสารความเคลื่อนไหวนี้ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนขึ้นทั่วทั้งยุโรปเลยครับโดยเฉพาะหลายฝ่ายที่ออกมาแสดงความเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยและนี่คือข้อสรุปทั้งหมดที่เราพบเจอจากข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าครับ เริ่มต้นที่ข้อแถลงยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะครับการแถลงออกมาครั้งนี้ก็คือการจัดตั้งลีกขึ้นมาใหม่เลยโดยจะมีสมาชิกของลีกทั้งหมด 20 ทีม 15 ทีมเนี่ยจะเป็น 15 สโมสรที่เรียกว่าเป็นสโมสรก่อตั้งส่วนอีก 5 ทีมที่เหลือเนี่ยจะเป็นทีมที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปทุกปีครับรวมทั้งหมดก็คือจะมี 20 สโมสรโดย 12 ทีมที่เข้าร่วมในครั้งนี้ในการประกาศนะครับก็ได้มีการเสนอชื่อประธานคนแรกของลีกครับก็คือฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรเรอัล มาดริดรวมถึงรองประธานอย่างอังเดรีย อังเยรีจากยูเวนตุส โจเกลเซอร์จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงตัวแทนจากสโมสรอื่นๆสำหรับรูปแบบการแข่งขันนะครับก็จะแบ่งเป็นลีกละ 10 ทีมเพื่อค้นหา 4 ทีมเข้ารอบน็อกเอาท์ทีมที่เข้าร่วมก็ยังแข่งขันในลีกของแต่ละประเทศตามปกติ 15 สโมสรที่ร่วมก่อตั้งจะได้รับส่วนแบ่งจากเงินก้อนแรกจำนวน 3,500 ล้านยูโรส่วน 5 ทีมที่เหลือนะครับจะได้น้อยกว่าแต่ว่าหลายคนก็เชื่อว่าจะยังมากกว่าสิ่งที่เขาได้รับจากการร่วมแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในตอนนี้ครับ ข้อที่2นะครับก็คือฝั่งที่เห็นด้วยกับการจัดตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกครับแน่นอนครับฝั่งที่เห็นด้วยก็คือฝั่งที่เสนอจัดตั้งขึ้นมาไอเดียนี้เกิดขึ้นมาหลายต่อหลายครั้งแล้วครับการเสนอซูเปอร์ลีกที่มีแต่สโมสรชั้นนำจากยุโรปแต่มาถึงครั้งนี้นะครับนับเป็นครั้งแรกที่สโมสรรวมตัวกันแถลงเปิดตัวลีกอย่างเป็นทางการซึ่งสื่อต่างประเทศได้วิเคราะห์นะครับว่าจุดยืนของสโมสรคือการที่พวกเขามองว่าฝ่ายบริหารจัดการอย่างยูฟ่าต่างก็ไม่ตอบโจทย์การแก้ปัญหาต่างๆภายในลีกเช่นการเหยียดสีผิวปัญหาการคอร์รัปชันต่างๆแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือโมเดลการจัดแบ่งรายได้ให้กับสโมสรโดยตัวเร่งนะครับที่ทำให้เกิดการแถลงลีกนี้ขึ้นมาส่วนหนึ่งก็มาจากวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับทำให้ฟุตบอลยุโรปนะครับต้องมองหาช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ด้วยการนำเอายอดสโมสรชั้นนำมาตอบโจทย์ความต้องการของแฟนบอลทั่วโลกซึ่งพวกเขาเชื่อว่าช่องทางการสร้างรายได้ใหม่จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของฟุตบอลทั่วทั้งยุโรปครับ แน่นอนครับหลังจากที่มีการแถลงจัดตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกก็มีหลายคนครับที่ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วย โดยเฉพาะฟีฟ่าและยูฟ่านะครับองค์การบริหารชั้นนำของโลกฟุตบอล รวมถึงลีกชั้นนำของยุโรปและพรีเมียร์ลีกเซเรียอา ลาลิก้าสเปน ที่ต่างก็ออกมายืนยันว่าสโมสรที่เข้าร่วมยูโรเปียนซูเปอร์ลีกอาจจะถูกแบนจากการแข่งขันที่รับรองโดยพวกเขาในทุกระดับครับ ขณะที่นักฟุตบอลที่เข้าร่วมก็อาจจะถูกแบนจากการเล่นให้กับทีมชาติ ซึ่งหมายถึงหมดสิทธิ์ลงแข่งขันในศึกฟุตบอลโลกและฟุตบอลยูโรนั่นเองครับ นอกจากเหล่าองค์กรที่ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยแล้ว อดีตนักฟุตบอลหลายคนก็ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือริโอเฟอร์ดินานด์ที่มองว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยเป็นการประกาศสงครามกับฟุตบอลครับ ในขณะที่อดีตเพื่อนร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของริโอเฟอร์ดินานด์อย่างแกรี่เนวิลนะครับก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนที่ไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกันครับ เขาได้มองว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นสิ่งที่เห็นแก่ตัวของทั้ง 12 สโมสรเลยนะครับที่ไม่ได้สนใจภาพรวมของการแข่งขันฟุตบอลทั่วโลก รวมถึงเขายังได้ประกาศนะครับต้องการให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลตกชั้นจากการที่เขาตัดสินใจเข้าร่วมยูโรเปียนซูเปอร์ลีกครับ ซึ่งการตัดสินใจของ 12 สโมสรนี้นะครับยังได้สร้างความไม่พอใจให้กับหลายคนในวงการฟุตบอลครับที่มองว่าในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 นี้ เป็นช่วงเวลาที่ต้องการความร่วมมือและการช่วยเหลือกันแบบเป็นหนึ่งเดียวของทั้งวงการเพื่อให้วงการฟุตบอลรอดพ้นจากวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ เช่นเดียวกับ 2 สโมสรใหญ่ที่ไม่มีชื่อในการแถลงครั้งนี้นะครับก็คือบาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสนะครับซึ่งทางปารีสเองเนี่ยได้ให้เหตุผลว่า ESL เป็นสิ่งที่เข้าร่วมไม่ได้ และเขาจะรอฟังข้อเสนอการปฏิรูปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งจะแถลงภายในวันจันทร์ที่ 19 เมษายนนี้ครับ สุดท้ายครับต่อจากนี้หลังจากที่มีการแถลงมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ สิ่งหนึ่งที่เราสามารถย้อนไปดูและค้นหาหนทางที่จะไปต่อได้นะครับ ก็คือการมองไปสู่ประวัติศาสตร์ว่าในอดีตเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อนหรือเปล่า เพื่อจะได้ดูว่าในอนาคตเราสามารถคาดเดาได้หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ การรวมตัวของสโมสรชั้นนำของลีกเคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งในอดีตนะครับเพื่อเรียกร้องให้เกิดความเปลี่ยนแปลงจากผู้บริหาร โดยย้อนไปเมื่อปี 1990 นะครับตัวแทนสโมสร ทั้งอาร์เซนอล เอเวอร์ตัน ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ร่วมประชุมกับเกรกไดประธานบริหารลอนดอนวีคลีเทเลวิชันเพื่อเสนอการจัดตั้งลีกใหม่ ซึ่งมีแต่เฉพาะทีมชั้นนำจากอังกฤษ ที่จะสามารถดึงดูดรายได้ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด เมื่อพวกเขาจัดตั้งลีกที่เต็มไปด้วยทีมชั้นนำและสโมสรเองก็จะได้รับส่วนแบ่งจากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดมากขึ้นอีกด้วย แต่สุดท้ายการเจรจาจากหลายฝ่ายนะครับที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการแยกลีกนี้ ก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงจากการเปลี่ยนชื่อดิวิชั่น 1 มาสู่พรีเมียร์ลีกในปี 1992 ครับ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับเมื่อ 12 สโมสรตัดสินใจแถลงแยกตัวออกมาจัดลีกการแข่งขันที่มีแต่ทีมชั้นนำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียง 1 วันเท่านั้นครับก่อนที่ยูฟ่าจะแถลงการปฏิรูปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกใหม่ ซึ่งครั้งนี้ยูฟ่าจะเปลี่ยนโฉมการแข่งขันไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Swiss Model ในปี 2024 โดยเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันนะครับจากรอบแบ่งกลุ่มเป็นทุกทีมลงแข่งขัน 10 นัดในลีก 36 สโมสร โมเดลใหม่นี้จะส่งผลให้การแข่งขันตั้งแต่วันแรกถึงวันมอบถ้วยแชมป์มีแมตช์ใหม่เกิดขึ้นถึง 100 แมตช์หลังจากนี้นะครับจะเป็นการพูดคุยเจรจาระหว่างฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยทั้งทางฝั่งของยูฟ่าและทางสโมสรชั้นนำเองว่าพวกเขาจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรโดยฝั่งของ 12 สโมสรนำโดยเปเรสยืนยันว่าพวกเขาต้องการเจรจาเพื่อหาหนทางที่พวกเขาจะมีข้อตกลงร่วมกันได้โดยหนึ่งสิ่งที่ 12 สโมสรยังคงต้องการก็คือพวกเขายังคงต้องการแข่งขันในลีกของแต่ละประเทศของพวกเขาต่อไปครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็คงต้องรอติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับว่าการรวมตัวกันของสโมสรชั้นนำในยุโรปจะนำพามาซึ่งความเปลี่ยนแปลงอะไรในการแข่งขันฟุตบอลระดับยุโรปครับ